คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปเมื่อวานนั่นละหญิง พอดีฉันกลับจากบ้านปู่กับบ้านย่ามันกับบ้านคำปันไดเลยพากันแวะซื้อปี๊บปี๊บเปล่าหน่วยละห้าบาท เฮาก็เอามาใส่อิฐหญิงฉันมีอิฐ เก่าๆที่ว่าฉันทุบๆไว้บ่ได้ใส่ประโยชน์อีหยังฉันก็เลยเอามาใส่อิฐอืมให้มันหนักๆฉันน่ะจะมาเทจุดชมวิวข้างบ้าน เพราะว่ามันจะมองเห็นวิวทิวทัศน์ที่เป็นทุ่งนา <laughs> โอ้ยรู้จักทุ่งนาไหม เออนั่นล่ะมาที่นี่ฉันก็เอามาวางฉันจะเฮ็ดทั้งเบิดน่ะสามลอก แต่ว่าฉันน่ะลองเฮ็ดก่อนลอกหนึ่งแล้วฉันก็เอาไม้กระดานมาพาด เวลาฉันอัดคลิปหรือว่าคุยกับพวกเธอน่ะหญิง ฉันก็อยากให้พวกเธอ ชมวิวเขาน้ำท้องทุ่งนาเขียวขจี <laughs> ฉันก็ลองเฮ็ดเบิงว่ามันคือบ่เฮ็ดแล้วฉันก็ลองเอาไม้พาเอาไม้มาพาดพาดแล้วก็ลองนั่งเบิงว่ามันสามารถรับน้ำหนักฉันได้ไหมแอนตรงกลางหรือเปล่า แต่ว่ามันบ่ถูกใจฉันหญิง ฉันก็เลยต้องขยับขยายใหม่ฉันว่ามันอยู่ห่างกันเกินไปกับปีบน่ะ ก็เลยขยับขยับขยับเข้ามา อืม ที่จริงน่ะฉันก็ตั้งใจเฮ็ดมาโดนแล้วละหญิง แต่ว่าฉันก็บ่ค่อยมีเวลายังว่าเลยเฮ็ดของขาย เออ พอฉันเฮ็ดแล้วฉันก็ลองมานั่งเบิงแอคท่านั่นแอคท่านี่ <laughs> สิเซลฟี่บวกเธอเบิงเออ ฉันก็เฮ็ดลอกหนึ่งอ้ายฉันก็มาเฮ็ดอีกสองลอกหญ้าตรงนี้มันก็สิหลายแน่ ก็เลยต้องเอาที่ตัดหญ้าเครื่องตัดหญ้านะมาตัดหญ้าออกก่อน เออ ตัดเสร็จนิดๆหน่อยๆแล้วก็ฉันก็ เอาอันกระปีบมาวาง เธอเบิงวางแล้วมันก็จะเป็นแบบสวยงามจังซี่เลยเด้อหญิง เธอเบิง มานั่งมาเที่ยวบ้านฉันนะหญิงหญิงเธอ มาชมทุ่งฉันจะชงกาแฟให้กินเลี้ยงน้ำเก๊กฮวย <laughs> เออ แต่ว่าฉันก็เฮ็ดบ่ทันแล้วหรอกอันแนวจัดบ้านจัดสวนมันบ่แม่นใช้เวลามื้อสองมื้อหญิงของมันก็รายละเอียดเยอะเนาะก็ต้องค่อยๆเฮ็ด อืม แต่ว่านั่งอ่ะเสื้อขาวนี่ก็สิมาเซลฟี่แล้วทั้งที่ฉันจัดบ้านแล้วแล้วสิมาเซลฟี่แล้วหญิง <laughs> ซอยกันดีดีตัวกับอ้ายสองคนย่ามเพิ่นย่ามเพิ่นถือกัน โอ้เธอดูสิทุกคน สบายตาไหมจ้ามองออกไปทางทุ่งนาสดชื่นไหม อันนี้ก็เป็นโตบาหญิง ฉันเฮ็ดไว้ตั้งโดนแล้วล่ะ แต่ว่าอันนี่เป็นปีบนี่ฉันเพิ่งเฮ็ดเฮ็ดแล้วสวยงามบ่หญิง เธอเบิง สวยงามไหมจ๊ะ ดูสิดูสิฉันจะมานั่งให้ทุกคนดู แล้วก็จะมาถ่ายรูปตรงนี้ <laughs> เธอก็มานั่งจีบกันตรงนี้แหละ หลังจากจัดเสร็จแล้ว <laughs> แต่ว่าเวลามันก็เลื่อนเลยล่วงเลยมาจนพบค่ำแล้วนะจ๊ะทุกคนต้นไม้ที่ฉันขนมาจากบ้านย่านั่นกับบ้านในลงกระถาง อืม ฉันจะต้องเอาลงกระถางก่อนภายในวันนี้ไม่งั้นมันจะเหี่ยวแล้วมันจะจะตายเองฉันต้องฟ้าวเฮ็ดแต่ในขณะนี้คุณยายก็ได้โทรมาบอกว่า เขาไปกินข้าวในบ้าน แม่ต้มไก่ไว้ทา เออ แล้วฉันก็เอาบักฮุงกับสายบัวเที่ยวบ้านจากบ้านย่านั่นล่ะลงบ้านยาย พวกพี่สาวฉันก็จัดแจงตำบักฮุงไว้ทา ผัดสายบัวไว้รอน้อง แล้วก็รอฉันกับอายไปกินข้าวกับหลาน เออกระโทษตามฉันไปกินข้าวหญิง กับข้าวไม่ได้พิเศษอะไรมากมาย แต่พิเศษตรงที่ได้กินข้าวด้วยกัน